มาดูทีมงาน ว้าวถามสิเอ้ย พกครับพก มาดูไม่กล้าเนี่ย ว่าจะไม่ลงมาข้างในโบครับ ได้ลงแล้วครับนี้ เอาไม่คุยด้วยใช่ไหม นี่ฮะ แปด อี ครับพลัง แปด อี ฮะ น่า แรงแรง นี่จังจังบ้าน หลายใจนี่นะทางเจ๋ง สมรักนี่ฮะได้เมียฝรั่งครับ ผมแดงหมดเลยครับ ร็อกกี้มาตีใครได้ชบเลย
จัดการแล้วเลย
มาใคร
เอฟซีด้วยเหรอ
เงา ยังยังก็
เรื่องเล่น
อีไม่มันเตือนแต่ว่า ตีมันเคด้วยกี่ พีเคด้วย
โอ้
มาเคด้วย
นี่เลย
มาเวมลิง <laughs> มาฟลิงก็อยู่ใต้ยังไง เหลือ
ลิงอาจิ้งมันบ้านไปเลยก็จะเบียน แบบลิงโม
วันนี้น่าจะถ้ามันฝนตกก็ไม่น่าถึงเดือนครับแต่ถ้าฝนตกนี่ก็
โอเคตอนตะเกียบที่แบบนี้เดี๋ยวมาเป็นโซนนี้เลย
เดี๋ยวให้แปด อี ยกล้อให้ดูครับ จากอูรัตดานะฮะ ไม่มีสีขาวมาด้วยนะอันนี้คันนี้ นี่ฮะใส่เบอร์ห้าครับเต็มกล่องครับ ใส่ไม่ได้แล้ว ชิวๆครับ ชิวเหลือเกิน โอ้ มันจะไปฟิวฟิวอยู่ข้างบนนะ โอ้ทางโหดร้ายเหมือนกันนะมันลื่นนะมันลื่น ร็อกกี้มาแล้วครับ ต้องเปิดจุกมองไว้เปิดประตูมองเนี่ย อู้ ตอนนั้นขึ้นเกียร์สองบ่ ดูสิครับขึ้น ไปแบบมัน ขับแบบชิวๆมากเลย โอ้รถไถทำถนนนะ ดูร็อกกี้ครับ หามุมร็อกกี้หน่อย นี่ ร็อกกี้ไม่มีวันตายครับเนี่ย ถ้าใส่กันชนใส่บังฝุ่นเนี่ย เก่าๆแบบนี้แหละครับมันมันสไตล์ร็อกอยู่แล้วครับ ถ้าใส่บังฝุ่นเต็มนะโอ้โห นี่ครับสไตล์สไตล์แบบนี้จะดูโหดมาก ลองจินตนาการนะครับถ้าใส่บังฝุ่นเนี่ยใหญ่ๆหน่อย เสียงลั่นอยู่แล้วคันนี้ครับเดี๋ยวก็ชมกันนะเดี๋ยวมาชม นะ ร็อกกี้นี่ ดูเป็นอัมอะแบบ มันสวยอยู่แล้วครับหัวมันทรงสวยอะ ใส่ไฟหน่อยโอ้ยแจ่มเลย โอ้ดูทางนี้เลย เอ็งเธอโอ้ยสำรัก สำรักนี่สายร้อนนะนี่ เฮียเฮีย เคลียร์ไอ้เดี๋ยวก็ตกหรอก นี่นี่มันขับเป็นทุกอย่างครับสำหรับ รถเกียวก็ขับนะครับนี่เคยขับให้ผมด้วยนะ จัดเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ นี่ฮะเบอร์ห้าเต็มกล่อง เดี๋ยวเยอะมากเลยกระติด โอ้ เอายึดยึด ยึดเลยแม่เวียเออ เออ นายเอ้ยตายจัดเลย ยึดยึด โอ้ย นี่ฮะร็อกครับร็อกจากร็อกน้อยไปแล้ว โอ้ย รุ่นทวดครับ เนี่ย ลั่นจริงๆ นี่ครับตอนขึ้นเมื่อกี้ครับ เจ้าสีเขียวครับ น่าจะ ใส่เกียร์ สองขึ้นนะครับ ถ้าเกียร์หนึ่งก็ประมาณร็อกกี้เนี่ยครับมันจะขึ้นแบบเนี้ย เมก้าเมื่อกี้น่าจะจัดเต็มเลยเกียร์สองแน่นอนนะครับ โอ้ ยึดสำไรยึด โอ้ no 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 ยำดูแมคโครดีกว่าครับ พี ซี พี ซี ร้อยสามสิบครับ อ๋อขุดโคลนครับขุดโคลนออกมาตากแห้งหน่อย โคลนมาตากแห้งครับ ครับก็ ตรงนี้ก็น่าจะไม่นานนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ ไม่ถึงเดือนนะครับน่าจะเสร็จนะครับ ตอนแรกคิดว่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับ มันใกล้แล้วครับ เหลือเก็บนิดๆนะครับ ก็เอาดินมาผสม นะ ถ้าเป็นดินเนี่ยครับไม่ค่อยติดนะครับไม่ค่อยติดกระบะนะ โอ้อันนั้นหอนเลย เฮ้ย หอนหอนเลยไทยหอน ชอบเหลือเกินครับแบบหอนครับ เนาะเนื้อหูดิหอนหน่อยหอนหอน <laughs> สมรักสมรัก เนี่ยฮะตากดินคลุกดินนะ ก็รถดำก็ได้ก็จะ เบาแรงไปเยอะครับ ไม่ค่อยติดกระบะครับไม่ต้องเสะกระบะปล่อย สงสัยจะเลิกยังไม่เลิกครับไอ้คนนี้ยังไม่เลิกแปลว่าน่าจะต้อง มีมาอีกครับ ถ้าฝนไม่มานี่ไม่น่าจะถึงเดือนนะดูไปดูมาแล้วตอนแรกคิดว่าจะเป็นเป็นเดือนนะ ไม่ถึงอ่ะ ระยะทางที่รถดำวิ่งก็ไปที่ไปที่เทครับก็ ไปกลับน่าจะถึงโลหรือสองโลนะครับ ถึง สองโลกว่าแล้วครับเนาะ ครับ ประมาณสองโลโลกว่าไปครับ โอเคครับ ไม่มีมาเลยครับตัวดำ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนะฮะเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรมากครับ ก็จบกับ เจ้า ที ซี ร้อยสามสิบคันนี้ฮะ ทีนี้ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ